ยีนายีนาหยุด
发起进攻，
ยีนา skin wave หยุดก่อน
开始撤退。
ไว้ลิงก็ทุบโอ๊ยฮิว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 โอ๊ยยังไง skill 2ได้ไหมนี่สองเพื่อนกด skill 1 สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของลิลิต
我方挑选英雄。
读者是我，
นะคะแล้วในวันนี้เราก็อยู่ใน HOK Server C เหมือนเดิม
作者
ตอนนี้นะคะก็
也是我。
skin ใหม่ของน้องโดเรียระดับ legend มาแล้วนั่นก็คือ skin 520 นะคะ หรือว่าวาเลนไทน์จีน ซึ่งกว่าจะได้หลุดลง rank ก็คือยากมากเลยนะทุกคน แต่ตอนนี้เราไปลุยกันเลยค่ะก่อนที่เราจะไปลุยเนี่ย เราก็มากดเติมสิริมงคลด้วย Hello Kitty กับน้องคุรุมิของเรากันก่อนค่ะ อุ๊ยอุตส่าห์มีก็ต้องกดอะเนาะ เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
来到王者荣耀，
แล้วก็ ซื้อหินลมเป็นอย่างแรกเลยแล้วก็อัพ skill 1 นะคะอุ๊ย
敌军还有5 秒到达战场，请做好准备，
ปุ่ม skin คือสวยมากเลยทุกคน
全军出击！
ส่วนเรื่องเซต item นะคะลิลิตก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็เราก็จะเลือกเซต item ที่อัตราชนะเยอะที่สุดแล้วกันนะคะตามนี้เลย
有很多夏天都关于阳光、回忆和焰火。
เดี๋ยวเราไปดู buff แดงก่อนนะคะฟาร์มเราจะไปเวท buff แดงด้วยอะ
漫游
แล้วก็ช่วย mage กันก่อนนะคะนี่
里行间。
แล้วก็ไปดู buff แดงเผื่อลิงมันมาเพราะว่าฟาร์มเราก็ไปข้างบนไปเวทเหมือนกัน
哪位好心人
แล้วก็ลาก buff แดงออกมาก่อนแล้วกันนะคะอุ๊ย
把每页书角都理得整整齐齐啊？
น้องลาวิวโดนลุมสองเลยเหรอ แล้วก็ลงแม่น้ำแล้วกด skill 1เพื่อใช้แบบเอฟเฟกต์พิเศษเลยนะคะ เวลาใช้ skill 1เนี่ยจะต้องใช้ในน้ำมันจะแบบวงกว้างมากเลยบางครั้งอาจจะผลักศัตรูได้ด้วยนะ
保护我方红棒，收到。
เดี๋ยวอัปเดต buff แดงหน่อยไม่มีใครเวทหรอก เฮ้ยลิงมาจากไหน
请求集合。
ทุกคนรวมตัวเร็วลิงมา
开馆钟声即将敲响，
ลิงเข้าป่าแล้วทุกคนมันจะมาแย่ง
开始倒数关卡的信号。
buff แดง
请求集合。
人生书海回响。
อันนี้นะคะ skill 1ผลักกว้างมาก slow ไปเลยอุ้ยลาวิวอะไรขนาดนั้นล่ะแกจะมาเวทเหรอแต่แกจะโดนเวทแต่เพราะว่าพวกฉันน่ะ เทพกว่ายังไงล่ะนี่แน่ skill ร้องเพลงแบบ ให้เขา slow กันหมดเลยนะคะเก็บได้หมดไหมได้หมดเลยจะมาเวทเหรอ
请求集合。
ไม่ได้เวทหรอกนี่ส่วน skill 2เนี่ยก็จะแบบ heal เพื่อนเป็นหลักเลยนะคะส่วน
写不出口的话，
passive ดอเรียเนี่ยเห็นไหม
就全部折进纸鹤里吧。
เราจะฮิวเลือดตลอดเวลาถ้าอยู่ในแม่น้ำนะคะหรือว่าวง skill 2นั่นเอง ก็คือฮิวทั้งเพื่อนร่วมทีมเลยนะนี่วงฮิวทั้งเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ฮิวทั้งเราเลยส่วนในแม่น้ำเนี่ยจะเป็นแค่น้องโดเรียอย่างเดียวนะ
从标记点撤退。
แล้วก็เอารองเท้ากันก่อนรองเท้าที่เราออกเนี่ยจะเป็น
那天，小人鱼
รองเท้าเวทนะคะเพราะว่ามันฟื้นฟูมานา
掉进了书本堆积的海洋，漫游字里行间。
เพราะว่ามานาน้องโดเรียใช้เยอะมากเราจะต้อง
发起进攻。
spam skill 2เพื่อแบบให้ฮิวเพื่อนบ่อยๆด้วย
Enemy has been slain. Killing spree.
图书馆的清晨，
มาน้องราวิวเรามาช่วยเคลียร์กันดีกว่า
安静的像被施加了魔法。
แล้วเคลียร์แบบล่างค่ะตอนนี้คือแบบ
大招还未升级。
ติยังไม่มาเลยอะ คือทุกคนเวล4กันหมดแล้วอะ เอา <laughs> แบบ skin คือสวยไปไหนอะเอาจริงๆร่างนางก็คือแบบน่ารักมากเลยอะ
请求集合。
อุ๊ย ระวังนะมันมีคนขึ้นไป นี่นะคะแล้วก็เช็คพุ่มกันก่อนเลยด้วย skill หนึ่งอุ๊ยลาวิว ulti โดนโอ้โห ไปเลยนะคะต้นฉบับของดีแลก
请求集合。
行踪。
收到。
จะเวทไหมจะเวทไหมถ้าเวทพร้อมนะ ไว้ยีนาจะมาลวงน้องลาวิวได้ยังไง นี่นะคะเราเปิดบ่อให้มาอยู่แล้วอู้แต่
发起进攻。
ลาวิวแบบ อยู่ไกลเกิน ยีน่าก็จะล้วงอย่างเดียวเลยแต่ว่าโดนพวกเราลุมเก็บไปเลยนะคะอุ้ยตีลาวิวเมื่อกี้ผ่านไปเลยอะ
有趣的故事
เมื่อกี้ถ้ายอนโดนถ้าลาวิวโดนคือแบบ
从有趣的笔名开始，小鲶鱼就是我啦。
หายนะน่า อุ้ยลิง ลิงเหรอ เฮ้ยทำไมไปเร็วจังเลยเมื่อกี้ เหมือนจะมาตีทีนึงนี่นะคะโยน skill หนึ่งไปเลย
慢流字里行间，
skill หนึ่งเนี่ยแนะนำให้ใช้ในตอนอยู่ในน้ำคือแบบดีที่สุดเลยนะทุกคน
写不出口的话，就全部折进纸鹤里吧。
นี่นะคะใช้ skill หนึ่งเคลียร์เพราะว่าแบบโจมตีแล้วก็โจมตีไม่แรงอะเนาะ เพราะน้องโดเรียเนี่ยจุดเด่นอยู่ที่เราจะสามารถลด cooldown เพื่อนได้แบบทันทีเลยลด ulti ให้ได้เลยได้ทุก skill เลยเห็นไหมมันจะขึ้น skill ที่แบบว่า
有趣的故事
เราสามารถลด
请求集合。
从有趣的笔名开始，
cooldown ได้ นี่นะคะแล้วก็ลดให้ตัวเองได้ด้วยนะนี้
就是我啦。
ไว้ ตายซะแล้วเร็วมากของเรา เลยช่วยแต่ช่วยไม่ทันเราก็เห็นไหมเราก็จะเปิด skill 2ให้เพื่อนนะคะเพื่อนก็จะอยู่ในวงฮิวเรา
防御塔护盾消失，经济领先，
开场钟声即将敲
别忘记。
เราเลยต้องแบบออกรองเท้า
响，开始倒数奔跑的信号。
เวทเพราะว่าเพื่อต้องการรีมานานะคะ
优先推塔。
นี่ใช้ skill หนึ่งคือแบบ มันเกือบทั้งจอจริงๆ skill หนึ่งคือกว้างมากแต่ใช้บนน้ำอ่ะ นี่เวลาเพื่อนจะเข้าไฟนะคะเราก็จะเปิด
Enemy
วงไว้ก่อนเลย แล้วก็ skill หนึ่งอ่ะคือใช้ในน้ำตอนแบบลองสุดท้ายก็ติดเหมือนกันนะ
故事从大海开场，
นี่แล้วก็ใช้ skill สองนะคะเพื่อรีเลือดทั้งเราและ
发起进攻！
慢流，
เพื่อนเพื่อจะได้ยืนได้อุ๊ยลิงมาหนีก่อนเร็วหนีก่อนเราก็ทิวโอ๊ยจะตายเหมือนกันครึ่งหลอดแล้วเนี่ย
字里行间，独家记忆，独家珍藏。
ดีนะกลับเขาป้อมทัน แต่เราไปตรวจภูมิให้เพื่อนก่อนนะคะ
小鲶鱼掉进了书本堆积的海洋。
เฮ้ยเจอหมิงเจอหมิง หมิงจะมาไหม
发起进攻！
ลองมาสินี่ฟาร์มเรามาแล้วก็พร้อมเข้าเลยค่ะทุกคน ไปเลย skill สอง skill หนึ่งเปิดด้วย skill หนึ่งอยู่แล้วนะคะทุกคนแล้วก็ skill สองคือวางบ่อไว้เพื่อเข้าให้เพื่อนได้เลือดระหว่างการสู้ไฟด้วย
人生书海回响，哪位好心人
ตีป้อมเอาตีป้อม
把每页书角落里的种种细节？
ลาวิวแบบตีป้อมเร็วฮัลโหลคิตตี้ creep ก็คือแบบยังเป็นจุดเด่นเหมือนเดิม มันยังไม่มี creep skin ไหนเลยนะตอนนี้ นี่นะคะเห็นไหมรีได้แบบอัตโนมัติเลยจาก30วิพร้อมใช้
请求集合。
漫游
ทันที
字里行间。
อ้าวโดนแล้วเอาเพื่อนเอาเลยเอาเลยตายไหมในป๊อก โอ้นาตยาเราเข้ามาโอ้โหเรากดก่อยก่อนเดี๋ยวเธอตายเดี๋ยวเธอตาย นี่แล้วก็ skill 2นะคะเพื่อเพิ่มเลือดให้เพื่อนจะได้รอดกลับมาได้นั่นเองยื้อชีวิตมาก
跟着我。
นี่เรามาเปิดป่าตรวจป่าแกเจอฉันแล้วแล้วก็ skill หนึ่งร้องเพลงเลย
请求集合。
โดนแน่เลี้ยวมาแล้วเรามาแล้วสับแรงมากเอาต่อไหมโอ๊ยไม่เอา
请求集合，发起进攻。
อุ้ยป้อมตีแรงมาก ตีเราพร้อมแล้วนะคะตอนนี้ โอ้ยจะกดใจใครไม่ได้เอาไปแล้วมะ มาตอนนี้ฟาร์มแล้วแบกว่าอุ้ยเลือดเราจะตายขออยู่ในวงก่อนนะ
书海回响。
开始撤退。
图书馆的清晨，
แล้วก็ขอแช่แม่น้ำก่อนละกันตอนนี้
安静的像被施加
发起进攻！
skill 2 เปิดหน้าป้อมนะคะแล้วก็
了魔法。
ลองเพื่อเป็นการเช็คเลย เพราะว่าตอนแรกอ่ะคือมันจะผลักศัตรูออกแต่ละอุ๊ยเร็วมาช่วยเรามาก่อน นี่ ulti ให้แล้วก็ร้องเพลง
发起进攻！
ยังไงต่อยังไงต่อป้อมจะได้ป้อมต่อไปไหม
有很多夏天都风靡阳光、
คือเราไม่กลับบ้านเลยนะคะคือแบบเราแช่วง
回忆和焰火，
skill 2เนี่ยเพื่อเป็นการเพิ่มเลือด
发起进攻！
别遐想，
เรา แล้วก็ยังมีฮิวด้วย นี่นะคะเปิดอุ้ยยอนเราลาวิวสี่พูดเป็นยอนตลอดเลย
穿梭书中世界，
แล้วก็คอยกด skill 2ให้บ่อยๆนะคะนี่ว่าเราจะได้เพิ่มเพื่อตัวเราด้วยแล้วก็เพิ่มให้เพื่อนด้วยเห็นไหม
连声书海回响。
นี่ ส่วน skill 1ตอนใช้ในน้ำอ่ะถ้าเป็นแต่ก่อนนะมันจะสามารถผลักได้ตลอดเลยนะแต่ตอนนี้คือมันแบบผลักได้บ้างแล้วก็ slow บ้างอะไรเงี้ย โอ้ยท่า warp คือน่ารักไปไหน
在阅览室的转角，
ตอนนี้แบบเรา chill มากเลยนะคะ
留下过许多悄悄话。
เห็นไหมนาตยาก็แบบมายืนอยู่ในวงด้วยเพื่อแบบเติมเลือด นี่เราแบบป่วนแม้ป่วนแม้น้องโดเรียสุดป่วนของเรา คือถ้าเราไม่มี skill 2หนีก็คือแบบตายนะ นี่เห็นไหม
图书馆的清晨，
ถ้าใช้ skill 1 ขั้นสุดท้ายแล้วก็ skill 2 ลงบ่อก็ใช้ได้เหมือนกันจะผลักเหมือนกันนะทุกคน
安静的像被施加了魔法。
ยังไงคือตอนนี้แบบเพื่อนเราคือแบบ ได้ทุกทางอะได้ทุกเลนอะตอนเนี้ย
发起进攻！
เรามาตีเลนบนกันก่อนเลยทุกคนป้อมบนแตกแน่ โอเมนเอาไหม เพื่อนนาตยาเราคือแบบ กลับบ้านเถอะ ว้ายยีนามาแล้วบอกแล้วไงนาตยาโอ้นาตยาเราฟิกอุ้ย นะยีนาก็เอาเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยีนานาตยาตายไปแล้วยีนาก็ตายเหมือนกัน อย่าบอกนะ
发起进攻！
ยอนเอ้ยลาวิว ulti ใส่ยีนาตายเลยอะ หมิงแกไม่รอดแน่แต่ว่าตอนนี้ฉันเลือดก็น้อยเหมือนกัน
这只小船就是
โอ้โห สุดยอดเกินอะฟาร์มเราอะตาเนี้ย
优先推塔。
เรียวมาคือโหดมาก
在阅览室的转角，
เฮ้ย
悄悄话。
ลาวิวไม่ตายด้วยโดนลิงลวงนั่นน่ะ เรามาโชว์แบบเอฟเฟกต์
三月的精灵，
warp กันชิวๆกันก่อนนะทุกคน
公物等落下。
คือชอบแบบ warp ใน HOK เพราะว่าแบบมันสามารถใส่คู่กับ skin แบบท่า warp ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบดีมาก เฮ้ยไปไหนเร็วมากเอาฮิวไปก่อน
慢游，
โอ้โหโอ้โหโอเมนโอเมนโอเมนกดเกาะก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวจะขิดกันพอดี
行踪，
请求集合。
นี่แล้วก็เปิดวงบอกให้เหมือนเดิมนะคะ
人生书海回响。
โอ้ยมาเอาป้อมกลางต่อได้เลยเนี่ยเห็นไหม คือชิลมากตอนเนี้ย นี่แล้วกดรีให้เพื่อนนะคะ แล้วก็ พยายามเปิดบ่อให้เพื่อนบ่อยๆ แล้วก็กด skill หนึ่งเพื่อเป็นการเช็คหรือว่า วงกว้าง slow ศัตรูได้ด้วยอีกอะโอ้โหคือแบบมีครบครันนะน้องโดเรียของเรา อุ้ยอีนา อีนาอย่า
谁家记忆，
เพื่อนเราก็เลือดน้อยเหลือเกิน
谁家珍藏。
แต่ว่าเป็นนักสู้
慢游，字里行间。
คือไม่กลับบ้านอะคือแบบจะอยู่ในวงฮิวเราตลอดก็ไม่ได้นะ
请求集合。
ไปกันต่อค่ะนี่ลิง
哪位好心人把每页书角都引为
เดี๋ยวมายังไงเรา slow
请求集合。
自己啊？
ป่วนก่อนเลยค่ะตานี้ เออลิง ไม่สู้จริงด้วยอุ๊ย อย่าตายเลยบอกแล้วไงให้กลับบ้านไปเติมเลือด คือในบ่อมันก็มีอยู่ไม่พออะ ตีป้อมกันอย่างเฉยๆนะคะป้อมกลางป้อมกลางกับป้อมล่างคือแตกแล้วอะ
发起进攻！
慢游。
แต่ป้อมบนอะโอ๊ยโอ๊ยลิงจะมาทุบอะไร คือ damage ลิงแทบไม่เข้าเราเลยอะ
开始撤退。
แล้วก็เวลาออกของของเรานะคะนี่เราจะได้ป่วนเลย คือเน้นออกแทงเพื่อแบบเพิ่มเกราะให้เพื่อนแล้วก็ป่วนด้วย เพราะ skill หนึ่งคือป่วนมากคือศัตรูแบบศัตรูจะ slow อย่างเดียวเลย มาแช่บ่อกันมาแช่บ่อกันนี้ฮิวให้เพื่อนรัวๆเลยนะคะ เห็นบอกเห็นไหมว่า mana คือใช้เยอะมาก
有趣的故事从有趣的古人开始。
คือแบบต้องออกรอง เท้าเวทจริงๆเพื่อแบบให้มันรี mana ได้อยู่อะทุกคน
小人鱼就是我啦。
อุ๊ยแต่ว่าเนี่ยเรามาจะหลังเกมแล้วคือเรายังไม่ตายเลยฮะ
请看索引。
นี่นะคะ เพราะว่าเราต้องแบบ save ตัวเองด้วยนะ เอาจริงๆอุ๊ยลิงอยู่ข้างบนไปปิดลิงกันทุกคน
请求集合。
那天，小人鱼
收到。
ตามปิดลิงเลย
掉进了书本堆积的海洋。
น้องลิงแหลมนะคะนี่ เราจะต้องตามเก็บเข้ากรงแต่ว่าเอ๊ะหายไปไหนแล้วอะอยู่นี่เปล่า
别去小船做书签吧。
ไม่อยู่ เฮ้ยนั่นไงอยู่นั่นไงโอเมนปิดเร็วโอเมนปิดเร็ว
发起进攻！
แล้วน้องลาวิวก็ขึ้นมานะคะ
有很多夏天
发起进攻！
都关于阳光、
มันจะยากก็ตามต่อโดนแน่
回忆
ได้ไหม
和焰火。
ไม่ได้นะโอ้ยเข้าทันนะ จะได้มาก
有个灵感
นี่นะคะป่วนก่อนเลย
是毛这次
请求集合！
โอ้ยโอ้ carry ตีแรงนะอุ้ย
从大海开场。
โอเมนอีนาอีนาหยุด
发起进攻！
อีนาจะกิน wave หยุดก่อน
开始撤退。
ว้ายลิงก็ทุบโอ้ยฮิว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 โอ้ยยังไง skill สองได้ไหมนี่สองให้เพื่อนกด skill หนึ่ง slow จะได้โอ้ยไม่นะยีนาคือเก็บแบบ เก็บนาตยาไปแล้ว นี่ลุมกันเอายีนานี่แน่
书海回响，
คือจะตายก็ไม่ตายอ่ะเอออุ้ยลาวิวเราโหดมากนี่คือแบบ
写不出口的话，
ไม่ได้ดูลาวิวเลยนะนึกว่าเราตายแล้วนะเนี่ย
全部在这里吧。
แต่ถ้าแบบเป็น carry เขาก็แบบไอ้นี่ได้ไง เราขอ buff นะเพราะว่าตอนเนี้ยคือไม่ไหวจริงๆ mana จะหมด
发起进攻
คือไม่มี mana แล้ว เออได้ mana ก็แบบฟื้นฟูใจนิดนึงนะคะตอนนี้เฮ้ยเราไปตบเลยไหมเร็วมะเร็วมะแบบในป้อมขนาดนั้นเลยอะ
小人鱼
เราจะปกป้องเราอยู่ก่อนนะคะตอนนี้
压过了书本堆积的海洋。
เออโอ้ยลิง stun แบบหมูเลยเออแต่ว่าไม่ได้หรอกนะเราแทงป้อมเลยตอนนี้ เออเป็นยังไงล่ะ skill เสียงร้องของโดเรียศัตรูคือแบบ ตุยไปหมดเลยแล้วก็ตุยกันหมดเลย ไม่มีใครตายด้วย4คนเวอร์4-5เลยเหรอ ตบป้อมกันเลยนะคะยังไงก็ชนะแน่นอนตานี้ชิลมากคือเราไม่ตายเลยทุกคน เออแล้วก็ warp แบบ เสียง warp คือเพราะมาก แล้วก็ victory นั่นเองชนะอยู่แล้วค่ะคือน้องโดเรียคือโหดมากคือถ้าหลุดต้องหยิบมาเล่นบอกเลยคือต้องเจอทีมดีด้วยนะ ยังไงเราจะได้ MVP ไหมเราไม่ตายเลยอะโอ้ยพี่เรียวมาได้ โอ้คือต้องให้เหอะคือตอนนี้พี่เรียวมาแบบสุดจริงๆโหดมากเอามาป่านะคะ ในลิลิตก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปนี้นะคะยังไงลิลิตหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าคลิปหน้าเป็นตัวอะไรเดี๋ยวลิลิตจะมารีบลงคลิปให้ดูเลยนะแล้วเจอกันค่ะ